พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องพีทมาคนเดียวนะครับ น้องพีทกำลังจะไปเยี่ยมพี่พลอย พี่พลอยเขาไม่สบาย ตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลนะครับ พี่พลอยเขาเป็นอะไร เขาปวดท้อง น้องพีทเตรียมอะไรไปให้พี่พลอยบ้าง ไหนดูซิ น้องพีทเตรียมขนมไปให้พี่พลอย มีอีกไหมลูก ไหนดูสิ
Wow.
โว้ขนมเยอะเลย พี่พลอยเขาจะกินหมดเปล่า อ่ะ
ไม่รู้ เราต้องเก็บ ไว้วัน พรุ่งนี้กับวันกับวันเสาร์หรือกับวันสี่กับวันห้า
แล้วน้องพีทหายป่วยหรือยัง
ยังเลย
อ้าว อย่างนี้ไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย
ไม่
น้องพีทอยากไปโรงเรียนไหม
ไม่
ทำไมล่ะครับ
เด็ก
โอเค เดี๋ยวเราเอาเนี่ย
เด็กบีบี
เด็กเบบี เดี๋ยวเราเอานาฬิกาไอโมไปให้พี่พลอยด้วยดีกว่า ดีไหม
เราก็ได้โทรหากัน
ใช่
ตืดตืดตีตูดตูดตีตูดตูดตีตูด
เราจะเอานาฬิกาไปให้พี่พลอยด้วยนะครับ
โอเค ตอนที่แรกต้องเปิดตรงนี้ แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องพอก็ทำอย่างนี้ก็ต้องทำเป็นอย่างนี้
อ๋อ
Wow.
ปิดดีกว่า โอเคปิด
ได้เลย
กลัวพอมึง
เดี๋ยวเรา
อยากจับกลัวพอแล้ว
ลองโทรหาแม่ดูหน่อยไหม
ไม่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 ขอเปิดหน่อย
นี่น้องพีทกำลังโทรหาแม่นะครับ แม่รับสายหรือยัง พีทพยายามโทรหาแม่ แต่แม่ก็ไม่ยอมรับสักที
แม่
แม่เขายุ่งอยู่หรือเปล่าพีทหรือว่าเขากำลังดูพี่พลอยอยู่เนาะไม่รับสายเลย ไหนแม่มายัง
แม่
แม่รับสายยัง
แม่
พีทก็พยายามโทรหาแม่อยู่ แต่แม่ก็ไม่รับสักที ไม่รู้จะทำยังไงดี แม่จะรู้หรือเปล่าว่าเด็กซนกำลังโทรหาแม่อยู่ ไหนดูดิแม่โทรมาย่างพีท
โทรมาแล้ว
ไหน
เงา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  แม่ป๋อ เออ แม่ เออเด็ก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  เด็ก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  ฮัลโหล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 
เบบีไม่อยู่นิ่งเลยแม่อุตส่าห์โทรมา บอกพีทจะไปหาพี่พลอยที่โรงพยาบาลแล้ว
พี่จะไปหาพี่ฮอที่โรงพยาบาลแล้ว แม่ป๋าแม่ป๋าคิดเลย ในในใน จิจูปะเตา
เอ้พี่พลอยไม่สบาย พี่พลอยปวดท้อง พีทเอาขนมมาฝาก มีอะไรด้วยเนี่ย
เนี่ย
ฮะ เอาคนป่วยดูเนี่ยพ่อเอาอะไรมาให้เนี่ย เอาไหม
ก็ขนมเห็นรอยแล้วก็รู้อยู่แล้ว
ข้างในมีอะไรอีก
ไม่รู้เห็นแต่ขนม
สิ่งที่หนูอยากได้ไง
ไอ้หมก
ลองดูซิ
พี่ปีนให้หน่อย หยิบไม่ได้
หยิบไม่ได้ พลอย เห็นยัง
เห็นแล้ว แล้วมันเปิดมาแล้วด้วย
ใช่ พ่อชาร์จไว้ให้
ก็ดี
ดีใช่ไหม
อือฮึ แล้วแม่ปัดส่งรูปมาให้
จริงดิพีทเขาใส่แมสสองชั้นเขาบอกเขากลัวเขาเป็นหวัด
นี่เอ้ย นี่ไง สาร
เอาเหรอ
หลานแม่ก็ได้เลย พ่อถ่ายรูปมาได้ยังไงอ่ะ เห็น
เอาไว้โทรหาพ่อนะพลอย
อะไรไม่นอนนะ
ตัวปวดมาถึงโรงพยาบาลก็เล่นเลยไม่สนใจพี่เลยไหนบอกว่าจะมาเยี่ยมพี่ เด็กไม่ป่วยมาเล่น ส่วนเด็กป่วยวาดรูป
ทำไมจมูกต้องเป็นสีแดงด้วย
น้องพีทจะวาดรูปหรือเปล่าครับ เอาให้สวยเหมือนพี่พลอยเลยนะ นี่เล่นด้วยกันเดี๋ยวหวัดก็แพร่เชื้อเข้าน้องพีทเดี๋ยวก็ได้อยู่โรงพยาบาลหรอก
ผีพี่อยากช่วยฆ่าสัตว์
นี่น้องๆวันนี้ พี่พลอย
ว้ายเล่น
พี่พลอยจะได้กลับบ้านแล้วนะดีใจไหมวันเนี้ย
เด็กป่วยคนนั้น
แต่ว่า
เด็กป่วย
เด็กคนนี้ต้องมาอยู่แทนพี่พลอย
แหว จะได้ดูตนคนเดียวสักที
อ่าพี่พลอยจะได้ดูการ์ตูนคนเดียวละ
แหว
อ่าน้องพีทมาด้วยอาการอะไรวันเนี้ย อาการมีอะไรบ้างครับ
จาง
ไอไหม
ไอ
ไปไหนแล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดูข้อมือพลอยอันนี้ยังไม่แกะออก
โอ้โหสายน้ำเกลือยังไม่แกะออก
น้ำเกลือพลอยอยู่ตรงนั้น
ครับ
นู่นดูข้างหลังพ่อเก๋ดีเพื่อนๆอันนี้ของพีท
นี่ ของพีท ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะทำนกให้ดู
อ่ะพีทมาดูพี่ปอยทำนก คนป่วยคนป่วยไม่สบาย มาด้วยอาการไอจาม
คนป่วย
มีไข้เล็กน้อย
คนป่วยไม่สบายก็ต้องทำเสียงเลย
ออกมาอีกแล้วเจอนกมาอีกแล้วเจอนกมาและนี่ก็คือวิวจากห้องน้องพลอยนะครับจะมีนกบินเยอะมาก นกเยอะมาก เด็กๆก็ชอบออกมาดูกันนะครับคลายเครียดไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นวิวจากชั้นแปดนะครับมองลงไปนะครับส่วนวิวของห้องน้องพีคก็จะเป็นเครื่องบินนะครับจะไม่มีนก เหมือนน้องห้องน้องพลอย
โรงพยาบาล
เด็กๆดูนกกัน
ค่ะพ่อเก๋จ๋าเชิญนกมากันอีกแล้ว
มาเยอะไหมน้องพลอย
มาเยอะมากมันมาบินจากข้างล่างอ่ะ
เป็นฝูงเลยนั่นน่ะ
ใช่นกเยอะมากมีนกเผือกด้วยอ่ะนกพิราบเผือกพลอยกับพีชก็ขอลาไปก่อนนะคะบายค่ะ